คำตรงข้ามแสนสนุก เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำตรงข้ามแสนสนุก สนุกจริงๆนะคะเด็กๆ พี่หมีนั้นตัวโตสูงใหญ่ ตัวโตสูงใหญ่คือ big แปลว่าใหญ่ โต ส่วนน้องกระต่าย สิตัวเล็กจิ๋ว small เล็กหรือน้อย small เล็กหรือน้อย พี่หมีวิ่งเลี้ยวซ้ายชมวิว left ซ้าย left ซ้าย น้องต่ายวิ่งเลี้ยวเลี้ยวขวาทันที right ขวา right ขวา พี่หมีชอบเปิดประตูทิ้งไว้ open เปิด open เปิด น้องต่ายก็มาปิดให้ทุกที close ปิด close ปิด พี่หมีมีของกินเยอะดี many เยอะมาก many เยอะมาก ส่วนน้องต่ายมีแครอทนิดเดียว few แปลว่าน้อยหรือนิด few น้อย นิด พี่หมีนั้นชอบแต่หัวเราะ laugh หัวเราะ laugh หัวเราะ เพราะเห็นน้องต่ายชอบร้องไห้ cry ร้องไห้ cry ร้องไห้ พี่หมีมีมีหูสั้นมากมาย short สั้น short สั้น ส่วนน้องกระต่าย หูยาวสวยดี long ยาว long ยาว พี่หมีนั้นตัวหอมสะอาด clean สะอาด clean สะอาด น้องกระต่ายสกปรกจังเลยนี่ dirty สกปรก dirty สกปรก ตอนกลางวันอากาศดีดี day กลางวัน day กลางวัน พอกลางคืนมีแสงจันทร์ส่องมา Night กลางคืน Night กลางคืน พี่หมีเหนื่อยเพราะยกของหนัก Heavy หนัก Heavy หนัก น้องต่ายคึกคักยกของเบากว่า Light เบา Light เบา พี่หมีตัวใหญ่จึงวิ่งช้า Slow ช้า Slow ช้า น้องต่ายเริงร่าวิ่งได้ว่องไว Quick เร็ว ว่องไว Quick เร็ว ว่องไว พี่หมีตัวเปียกเพราะไม่มีร่ม Wet เปียก Wet เปียก น้องต่ายกางร่มเลยตัวแห้งไง Dry แห้ง Dry แห้ง พี่หมีนั้นตัวโตสูงใหญ่ Tall สูง Tall สูง ส่วนน้องกระต่ายตัวเตี้ยนิดเดียว Short เตี้ย Short เตี้ย พี่หมีเดินตากแดดร้อนจ้า Hot ร้อน Hot ร้อน น้องต่ายเฮฮาเล่นหิมะเย็นใจ Cool เย็น Cool เย็น พี่หมีใส่รองเท้าคับแน่น Tight ครับ Tight ครับ พอน้องต่ายใส่แทนก็หลวมไป Loose หลวม Loose หลวม พี่หมีกรรไกรคมจึงตัดขาด Sharp คม Sharp คม กรรไกรต่ายทื่อมากตัดไม่ได้ Blunt ทื่อ Blunt ทื่อ พี่หมีตื่นเช้าออกกำลังกาย Early เช้า Early เช้า ส่วนน้องกระต่ายตื่นสายทุกวัน Late สาย Late สาย พี่หมีตอบถูกเพราะตั้งใจเรียน Right ถูกต้อง Right ถูกต้อง น้องต่ายเขียนผิดเพราะไม่ขยัน Wrong ผิด Wrong ผิด พี่หมีงานยุ่งอยู่ทุกวัน Busy ยุ่ง Busy ยุ่ง ส่วนน้องต่ายนั้นว่างจนหลับไป Free ว่าง Free ว่าง พี่หมีบอกโรงเรียนอยู่ทิศเหนือ North ทิศเหนือ North ทิศเหนือ น้องต่ายบอกไม่เชื่ออยู่ทิศใต้ South ทิศใต้ South ทิศใต้ พี่หมีกำลังเดินขึ้นบันได Up ขึ้น Up ขึ้น น้องต่ายวิ่งลงไปเจอกลางทาง Down ลง Down ลง พี่หมีมาถึงก่อนได้อยู่หน้า Front ด้านหน้า Front ด้านหน้า น้องต่ายมาช้าต้องต่อหลัง Back ด้านหลัง Back ด้านหลัง